สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็สามารถรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลย ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พอเริ่มต้นกันที่พลังงานเนาะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มีพลังงานสี่ถ้วยนะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบเนาะ Hierophant Page of Pentacles นะคะ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็แปดถ้วยค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มันเหมือนมีการเดินหันหลังออกจากบางปัญหาบางสถานการณ์นะคะ มันเหมือนกับคุณอาจจะเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือว่าสถานการณ์ที่มัน toxic สำหรับตัวคุณก็ได้นะ มันมีแนวทางของ passion นะคะ แล้วก็โอกาสในการเริ่มต้นเนาะในทิศทางบางอย่างนะคะ ว่ามันมีการเริ่มต้น มีการปล่อยวางกับแนวความคิดกับสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มีในลักษณะของ passion พลังงานการเติมเต็ม พลังงานในสิ่งที่เป็น อย่างอัศวินถือดาบเนี่ยมันมองว่าเป็นอะไรที่พร้อมลุย พร้อมมี step ในการที่จะไปต่อ แล้วก็มีการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ มันเหมือนเราเดินออกมาจากอะไรบางอย่าง แล้วคุณมองหาสิ่งที่มี passion นะคะ ในการที่จะสามารถเดินหน้าไปต่อในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้เนาะ มันมีทิศทางที่เป็นความรู้สึกเหมือนบางสิ่งบางอย่าง มันมีการเพิกเฉยนะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีแนวทางของการปล่อยวางกับเรื่องบางเรื่องด้วย Hierophant ขึ้นมา มันเหมือนช่วงเวลานี้ถ้าเราได้เดินออกมาจากสถานการณ์อะไรบางอย่างแล้วมันว่าถึงจุดที่คุณแบบอยากจะปล่อยวางให้พลังงานพลังใจมันแบบไปใน way ที่เรารู้สึกสบายมากขึ้น วางกับปัญหาวางกับ สถานการณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้พลังงานมันอยู่ในโหมดที่แบบพร้อมสำหรับการเริ่มต้นอะไรจริงๆเนาะ เป็นการเริ่มต้นให้ความสบายใจให้กับตัวคุณได้จริงๆ ไม่ใช่แบบว่า เริ่มต้นทั้งที่เรายังยึดติดกับอะไร หรือเรายังมี เรื่องอะไรที่รู้สึกกังวลในจิตในใจเราอยู่เนาะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ มันจะมีทิศทางแนวทางของการบริหารการจัดการกับ แนวทางของปัญหา หรือว่าสถานการณ์ต่างๆเนาะ มันมีลักษณะของ passion มีลักษณะของการแบบ การหันหลังให้กับสถานการณ์ หันหลังให้กับทิศทางใน แนวทางในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นด้วย คือมนคิดว่าช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นโอกาสดีที่อาจจะมีโอกาสอะไรให้คุณได้ เริ่มต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า พร้อมลุย คือคุณจะโฟกัสให้ถูกจุดมากขึ้น อะไรที่ไม่สำคัญ อะไรที่รู้สึกว่า เออ มันยังไม่ใช่ priority หลัก มันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณแบบ ต้องให้ความสำคัญในช่วงเวลานี้ มนว่าคุณเพิกเฉย ไปกับหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ได้แบบไปโฟกัสทุกจุดเนาะ หรือทำให้ตัวเรารู้สึกว่า ต้องคิดเยอะคิดมากอยู่ตลอดเลยนะคะ พลังงานประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกันต่อเนาะ ไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานจะเป็นอย่างไรอีกบ้างมาดูสิ Queen of Wands นะคะ 3ไม้เท้า 9 เหรียญ The Tower นะคะ 10 เหรียญ แล้วก็ The Chariot เนาะ ทิศทางพลังงานนะคะ ในแง่มุมที่ เกิดขึ้นเนี่ยมันว่ามันจะมีเรื่องของความ การวางแผน step ของการเติมเต็มนะคะ มีพลังงานอย่าง The Tower เนี่ย เป็นอะไรที่เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงใน ทิศทางที่มันแบบเหนือความคาดหมาย เกินกว่าความคาดหมายนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตแบบกระทันหัน แบบที่ไม่ทันตั้งตัวเนาะในช่วงเวลานี้ คือมันมีอะไรที่เกินกว่าที่เราคาดเอาไว้คิดเอาไว้นะคะ ลักษณะพลังงานที่ขึ้นมา มันว่าอยู่ในเวที่คุณเองน่าจะรับรู้ได้ว่าเออนะช่วงเวลาตรงนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่มีการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่าง มี passion มีการเริ่มต้นบางอย่าง แล้วก็มันเหมือนกับพร้อมที่จะ ลุยไปกับสถานการณ์ปัญหาบางสิ่งด้วยนะคะอย่างพลังงาน 9 เหรียญมนคิดว่ามันเหมือนกับคุณหันมาดูแลตัวเอง หันมา treat ตัวเองมากขึ้นเนาะ คือ เหมือนคนที่มีความพร้อมในด้านอื่นๆนะการเงิน การงาน เหลือเราเหลือใน step ของการที่เรามอง แนวทางมองเรื่องราวว่า ถ้า step ของการไปต่อหรือมีแนวทางอะไรใดๆเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหน แล้วก็เติมเต็มไปใน way ไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งทำมาทั้ง 10 เหรียญ 9 เหรียญเลย ว่าคุณพอจะรับรู้ได้แล้วว่า พลังงานหรือว่า partner แบบไหนที่เขาเข้ามาแล้วจะสามารถเข้ามาเติมเข้ามาเต็มในความรู้สึกของคุณได้เนาะ นอกเหนือไปจากพลังงานข้างต้นตรงนี้อะนะคะ ที่คุณเจอมามนว่าคุณเริ่มมี passion กับการใช้ชีวิต แล้วก็ โอกาสที่อาจจะมีการเข้ามา ในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะมองหาพื้นที่สบายใจ มองหาพื้นที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่ safe zone ในแบบที่เป็นตัวตนหรือว่า ในแบบที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มันมี passion มันมีการวางแผนแต่ละอย่างให้แบบเป็น step เป็นแต่ละขั้นตอนเนาะ ให้พลังงานพลังใจที่มันแบบ ตอบโจทย์ประมาณนี้เลย แล้วก็มีพลังงานที่เป็น 9 เหรียญขึ้นมาเนาะ เป็นทิศทางของความรู้สึกที่มันแบบ อยู่ใน way ของ การมีพลังงานที่มีความสุข แล้วก็มีพลังงานที่เป็นตัวตนของตัวเองได้จริงๆนะคะ การวางแผนแต่ละ step แต่ละขั้นตอนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ทิศทางแนวทางนะคะ ต่อจากนี้เนาะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นไปใน way ไหนเนาะ มาดูซิสถานการณ์ความรักนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ห้าไม้เท้า 10ถ้วย อู้ 3ถ้วย Six of Wands The Star Wheel of Fortune ก็ขึ้นมานะแต่จริงๆว่าปังนะ ว่าไม่ได้นะคะ เป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่ต่อเนื่องแล้วก็ต่อยอดมาจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ เพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นแบบ กระทันหันเหนือความคาดหมาย แบบที่ไม่ได้ plan เอาไว้ แบบที่ ยังไม่ได้ตั้งใจเนาะ มันเหมือนกับ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว แล้วก็มันมีคำว่ากระทันหัน มีคำว่าเซอร์ไพรส์ ทีนี้สถานการณ์ความรักต่อจากเนี้ยมันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ซึ่งมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงในแนวทางที่มันมีความ progress มากขึ้น progress ก็คือแนวทางที่เป็น ลักษณะของการที่มีความก้าวหน้าในเรื่องราวของความสัมพันธ์ มีทิศทางที่รู้สึกว่ามันจะไปในทิศทางไหน และเป็นทิศทางที่ดีเปลี่ยนแปลงอย่างไร ซึ่งตัวคุณเองหลายๆคนอาจจะรอจังหวะหรือว่า รอช่วงเวลานี้อยู่ก็ได้นะคะ ให้ชีวิตมันได้ ปรับเปลี่ยนไปในแนวทางที่เรามุ่งหวังหรือแบบ ในแบบที่เราเคย plan ในแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ มันจะเริ่มรู้สึกได้ว่า มีโอกาส <coughs> หรือว่ามีพลังงานที่ มีเป้าหมายเนาะ เริ่มเห็นแรงดึงดูดหรือว่าเริ่มเห็นถึงเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานที่เป็น3ถ้วยเนาะ เป็นพลังงานพลังใจที่รู้สึกว่ามันจะมีความแบบ ต้องใส่ความแบบ ความเป็นตัวตนอะไรบางอย่าง คือมันรู้สึกว่านะคะสถานการณ์ต่อจากนี้อะ ถ้าคุณได้เปิดใจเรียนรู้ learning กับใครอะค่ะ มันจะมีเรื่องของ อีโก้ขึ้นมา อาจจะต้องมาปรับมาจูนกันตรงนี้ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย อาจจะไม่ใช่แค่แบบ ฟังความคิดเห็นของตัวเราเท่านั้นเลยนะคะ ลักษณะทิศทางมันก็จะมีความที่เป็นแบบ3ถ้วย 10ถ้วย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันน่าจะ มีแนวทางอะไรที่เป็นการเติมเต็ม มีแนวทางอะไรที่เป็นความสุข เป็นความสมบูรณ์น่ะ มันมีความอบอุ่นใจเกิดขึ้น ในสเต็ปแล้วก็ในช่วงเวลานะคะ ต่อจากนี้เนาะ เป็นทิศทางพลังงานในแนวทางของ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงาน passion พลังงานทิศทางการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มันมีจังหวะของการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงเนาะในชีวิตนะคะ มีแรงดึงดูด มีแนวทางที่เรารู้สึกว่าโอเค 10ถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ เป็นความสุขสมบูรณ์ เป็นการเติมเต็ม แล้วก็มีพลังงานความแบบ เป็น Family อะมีความเป็นครอบครัว มีความรู้สึกว่ามันมีพลังงานความอบอุ่นใจขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลาตรงนี้ เนาะ 5ไม้เท้ามันว่ามันจะมีความรู้สึกที่เป็นการแบบ เหมือนความมีอีโก้บางอย่าง อย่างที่บอกแหละ ก็ถ้ารู้สึกว่า ความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ความรักที่จะเข้ามาต่อจากนี้เนี่ย การที่เราจะได้เจอคนที่เรารู้สึกอบอุ่นใจ เติมเต็มความสุข หรือว่าเข้ามาแล้วมีความแฮปปี้อะ แรงดึงดูดตรงนี้ สถานการณ์ตรงนี้คุณก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันอยู่ใน way ที่มัน work มากขึ้น ต้องรับฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วย แล้วก็คุณอาจจะมองเป้าหมายหรือมองปลายทางให้มันชัดขึ้น จังหวะของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนล่ะ ที่จะตอบโจทย์ตัวตนของตัวคุณมากที่สุดอะนะคะ คือบางคนอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ที่แบบ เพื่อนแนะนำชักพานำพามาให้คุณแบบกับเขาได้รู้จัก ได้พบได้เจอกันก็ได้ มีลักษณะพลังงานตรงนี้ขึ้นมาอยู่ บางคนมีเพื่อนแนะนำนะคะ บางคนมีแบบสถานการณ์ที่คุณอาจจะไปงานอีเวนต์นะคะ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ หรือว่าช่วงนี้ถ้ามีการไปงานอะไรที่แบบเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ได้เจอกับคนที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยก็ได้ อยากสานสัมพันธ์ อยากไปต่อ มีพลังงานการอยากที่จะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีทิศทางที่มันมองว่า โอเค ก็เป็นทิศทางหรือว่าเป็นพลังงานของการที่อยากจะให้ความรู้สึกมันแบบไปในเวที่ใช่ คือเห็นถึงพลังงานดีๆนะที่กำลังจะขึ้นมา อาจจะมีความ conflict มีความไม่เข้าใจ มีความแบบไม่ลงรอยกันบ้าง มันว่ามันอาจจะต้องจูนปรับนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่คิดว่าสวยงามนะ เพราะว่ามีพลังงานพลังใจของการแบบ บางคนอาจจะเริ่มต้นจากการเรียนรู้หรือการรู้จักเนี่ยพลังงานก่อนที่จะเป็น partner หรือว่าคนรักเนี่ย ด้วยการเป็นกัลยาณมิตร เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นเพื่อน เป็นคนที่ให้คำปรึกษากันได้ ให้ความสบายใจ ให้ความรู้สึกว่า เออ นี่คือมิติที่ทำให้คุณรู้สึกวางใจได้ ให้ความรู้สึกแบบมันมีความเป็นความผูกพัน มีความเป็นครอบครัว มันมีความรู้สึกว่าปลอดภัย อบอุ่น เออ บางคนน่ะอาจจะได้เจอคนในลักษณะของแบบได้พลังงานแบบเต้าไมโครเวฟอะไรแบบเนี้ย อบอุ่นใจ ดีต่อใจ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ถ้าในส่วนของแนวโน้มหรือว่าการ take action นะคะ ที่คุณจะได้รับในช่วงเวลาต่อจากนี้ จะไปในทิศทางไหนบ้าง แล้วก็เรามีพลังงานที่เราจะต้องแบบบริหารจัดการอย่างไรบ้างนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พลังงานต่อจากนี้ค่ะ Ten of Swords นะคะ The Strength Six of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ The Empress แล้วก็ Seven of Wands พลังงานที่ขึ้นมานะ มันว่ามันมี passion นะคะ มีการแบบเติมเต็มเนาะ เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ตอบโจทย์ตัวคุณด้วยแหละ เขาจะมีพลังงานที่ตอบโจทย์ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ มีพลังงานของอย่าง The Strength เนี่ยมนว่ามันเป็นการบริหารจัดการการโฮกับทิศทางแนวทางของความสัมพันธ์ให้อยู่หมัดนะ คือทำได้ชัดเจนแนวทางแบบไหนอะไรยังไงเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ในการที่จะได้ sharing ข้อมูลข่าวสาร สื่อสารออกไปนะคะ support ซึ่งกันและกันเป็นสาย support เป็นสายที่รู้สึกว่าให้พลังงานพลังใจที่ support ชีวิตของกันและกันได้ดี แล้วก็มีการเริ่มต้นตอบโจทย์ในด้านต่างๆด้วย อย่าง The Empress ก็ขึ้นมา อุ๊ย เป็นพลังงานที่ดีนะ รู้สึกว่าโฮได้ แต่มันเหมือนจะมีการ healing หรือ ending กับปัญหาต้องมาช่วยกันในการปลดล็อกหรือ heal ความรู้สึกนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะผ่านสถานการณ์ที่มันมีความหนักหน่วงทางความรู้สึกมาในสถานการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะ ขอดูว่าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่ ไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ มีพลังงาน4เหรียญ อัศวินถือไม้เท้า 9เหรียญ เด็กถือดาบ 8 ไม้เท้า แล้วก็ Judgment มันจะมีการปฏิบัติหลายสิ่งหลายอย่างด้วยเหตุและผลนะคะ มีแนวทางในการที่จะส่งข้อความหรือได้รับข้อความข่าวดีในแบบที่รอคอยนะ อยากให้คุณมีความสุขแล้วก็มี passion แล้วก็คิดพินิจพิจารณากับตัวเลือกโอกาสที่เข้ามาอย่างรอบคอบแล้วกันนะคะ คืออย่าลืมเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งด้วยนะ คือไม่ต้องไม่ทำร้ายใครแหละ แต่ก็รู้สึกว่าอย่าปรับเปลี่ยนตัวเองจนเกินไปนะคะ แล้วก็ให้พลังงานพลังใจเร็วๆนี้กำลังที่จะมีการสื่อสารหรือว่ามีใครบางคนที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ อ่ะมนขอดูหน่อยว่าจะมีลัคนาหรือราศีอะไรนะ มีชาวกรกฎนะคะ มีชาวธนู เมถุนนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักความสุขสมบูรณ์ที่ดีต่อใจนะคะ